คุณพี่แอนมาก ๆ เลยนะคะ ที่เอาพวกของพวกขนมมาให้พวกหนูค่ะขอบคุณค่ะ
ทางชมรมลิเกพิษณุโลกก็ขอบคุณคุณแอนนะคะ
มีทั้งคณะลิเกจากชมรมลิเกพิษณุโลกทั้งลิเกเด็กจากกำแพงเพชรที่ได้รับถุงยางชีพจากลิเกโกอินเตอร์แอน มิตรชัยค่ะแล้วก็ฝากเสียงขอบคุณมาอย่างเมื่อกี้ที่ได้ยินนะคะและนี่คือบรรยากาศการมอบถุงยางชีพใน3จังหวัดภาคเหนือตอนล่างค่ะพิษณุโลกสุโขทัยกำแพงเพชรที่ทีมงานแอน มิตรชัยขึ้นไปให้ความช่วยเหลือ ที่จริงแล้วค่ะแอน มิตรชัยเขาจัดโครงการช่วยเหลือลิเกในจังหวัดต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 มาหลายเดือนแล้วนะคะแล้วก็เพิ่งปิดโครงการไปค่ะแต่ทีนี้พอมีน้ำท่วมเข้ามาซ้ำอดเป็นห่วงไม่ได้ค่ะเพราะว่ามีลิเกสูงอายุจำนวนไม่น้อยในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างของที่จัดขึ้นไปก็เลยเป็นอาหารแห้งน้ำดื่มบรรเทาทุกข์เฉพาะหน้าไปก่อนนะคะบางพื้นที่น้ำลดแล้วก็ถือเป็นกำลังใจไปให้ค่ะขณะที่ลิเกจากบางพื้นที่น้ำยังท่วมสูงออกมารับไม่ได้ก็ต้องจัดเรือพายกันเข้าไปนะคะเรียกว่าน้ำท่วมครั้งนี้เป็นสถานการณ์ที่ไม่ง่ายเลยสำหรับคนลิเกที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 อยู่แล้วค่ะ
แอนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคไหนก็แล้วแต่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ ซึ่งตอนนี้ก็เราเจอปัญหาโควิดกันมาแล้วนะคะ ระยะหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็ยังมาเจอน้ำท่วมเข้าไปอีกนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ แล้วก็แอนดีใจที่ได้มีส่วนแบ่งเบาบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องลิเกสายอาชีพเดียวกัน แล้วก็รวมถึงเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยในตอนนี้
สำหรับแอน มิตรชัยค่ะที่มีงานต่างประเทศอยู่บ่อยๆนะคะสถานการณ์โควิด -19 สร้างผลกระทบเหมือนกันค่ะก็คือแนวโน้มเนี่ยที่มองว่าก็น่าจะดีขึ้นแหละค่ะเพราะว่าตอนนี้ตัวเองรับวัคซีนครบ2เข็มแล้วเบื้องต้นค่ะเธอมีแผนนะคะเร่งถ่ายทำการแสดงที่จะเผยแพร่ในเว็บไซต์ลิเกเธียเตอร์เอาไว้ให้ได้มากที่สุดเพราะตั้งใจค่ะว่าจะกลับไปรับงานต่างประเทศรวมถึงทำการแสดง live show ครั้งแรกที่ดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะซึ่งงานนี้ถูกเลื่อนนะคะเพราะโควิด -19 มาตั้งแต่ปลายปี 2563 ค่ะ